จริงๆแล้วคอเลสเตอรอลเขาไม่ได้เป็นตัวการที่ทำให้หลอดเลือดมันตีบ เขาแค่ไปทำหน้าที่ปะหลอดเลือดจากปัญหาคือเจ้าน้ำตาลนี่แหละ เรากินมากเกินไปมันไปเกาะ แล้วมันไปทำให้หลอดเลือดมันเปราะตัว แล้วเจ้าคอเลสเตอรอลเนี่ยเขาก็ไปอุดเพื่อที่จะปะหลอดเลือดของเราเนาะไม่ให้แบบหลอดเลือดแตกอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็พออุดเนี่ยมันก็มีภาวะของเส้นเลือดเนี่ยมันตีบลงเลือดมันก็เดินทางได้ลำบาก มันก็เลยทำให้ความดันต่างๆมันถูกสูบฉีดได้มากขึ้น เรากลับมาที่ต้นเหตุเลยคืออาหารเลยค่ะ จริงๆอายุมากกว่า ห้าสิบ ขึ้นไปอะข้าวแป้งน้ำตาลในมื้อเย็นเนี่ยแทบไม่จำเป็นแล้วนะคะ เพราะว่าระบบร่างกายเราเปลี่ยนเมตาบอลิซึมแล้วอะคือเราต้องไปคุมที่อาหาร คือข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยให้ลดหรืองดได้ยิ่งดีโดยเฉพาะมื้อเย็นนะคะ อันนี้คือจะทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูขึ้นมาได้นะ อยากให้กลับมาแบบศึกษาในส่วนที่มันเกิดจากต้นเหตุจริงๆ ดีกว่าการที่เราไปทานยาต่างๆอยู่แล้วเดี๋ยวเชื่อว่าหลายๆคนพอที่จะทราบอยู่แล้วว่ามันมีอันตรายอะไรบ้างในเรื่องของการทานยาสะสมต่างๆเนาะ